เตรียมทีมมาโชว์กันที่เทิร์นโปไล่เวโชว์สกิลเทิร์นโป
3
2
1
คิกอ
ปูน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 
กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับมาวันนี้ RFS Super Cup
เหน็ดเหนื่อยแมตช์นี้เป็นแมตช์ที่ 4 ของพวกเขาครับคุณบอล
ครับ
ต้องมาดูว่าเรี่ยวแรงใครจะดี
ใครจะอยู่
ใครเล่นกับทางด้าน MMD เปิดมาตรงนี้ก็ไม่ผ่านขับมาด้านในใส่ขวายังอยู่
ตรงนี้ก่อนจานัท พร้อมแล้ว
เลือก He can do shoot. He can do shoot. He can do shoot. Chak chak chuk chuk chak chak chuk chak chak chuk chuk
He can do shoot.
He can do chak.
He can do ชิติพัฒน์
ปัง
ใส่ขวา
ปัง
ไม่ผ่านแก๊ปกิจวัฒน์ครับขยับมาใหม่ที่เอกวิทย์พัญญาราชไหลมาที่เจ้าไวยทยาชาวโพงพางเรียบ
เรียบ
ยัง
เยอะ
ยังมาบอกหน่อยย่องแล้วก็ย่อย่องแล้วก็ย่
ดึบ
ย่อง
ดึบ
แล้วก็ย่อ
ดึบ
ย่อง
ย่อง
แล้วก็ย่อ
โอ้โห เห็นทันนี่ตะลิงชัน ย่องแล้วก็โย่แบบนี้โอ้โห แล้วดูดิหุ่นก้านนี่ต้องบอกว่าเหมือนท่านราชันมีน้อยเสียงชัดไม่ชัดมีปัญหาตรงไหนใส่ปัญหาพร้อมกับกดศูนย์มา
ถึงโกซิตี้ไปว่าเอบิกประวิตรสินโส
แล้วก็
สิทธิพัฒน์
แล้วก็
สิทธิพัฒน์
นี่แหละครับสิทธิพัฒน์มีผลดูก็จะตามมาบี้แต่ตามมาจี้และตัวนี้ดูครับมาออกนี้หัวใจสีขาวมากันบานเลยครับท่านแสดงว่าคนสมุทรสาครยังคงนั่งชมเป็นกำลังใจให้ท่านเสมอโก้จี้เข้าใส่นี่ยังไงกิติพงษ์เจอกับนิติพัฒน์กิติพงษ์นิติพัฒน์แล้วก็
พ่อ
เสียแล้ววอลลุงโลดด้วย
เอาละฮะเขาบอกว่าเดี๋ยวดูคู่นี้แล้วก็ปิยวัฒน์
ฟาว
ใบเหลือง
เฮ้ย
มโหฬารจะเป็นของใครดูคู่นี้กันตอนนี้ตามหลังอยู่ ตุ้งเดียว
ตรงเดียวครั้งนะจ๊ะ
เอาละฮะมาบอลยาวๆเฮ้ย
ต้องมาดูครับดินแดนเมืองฝน8แดด4จงเดตีบอลออกมาแล้วก็โก้
โก้
โก้
ยัง
เยอะ
ห้าขออีกสัก500ได้หรือไม่ใส่ขวา
เลี้ยวกลับมาที่วงใจวงออกมาที่เจ้าเทียนใส่ขวา
บัง
อย่าฝังหงายนี่ไปต่อกิติพงษ์เร็ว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 เอาเร็ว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 ปัง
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 เย้ย
ยังเยอะ
ย่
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 ย่อ
ย่อ
ใส่ขวา
ย่อเหรอ
อายีนะครับปิยวัฒน์ขยับมาให้กันต้องการแล้วซัดโก้
ของวีรพงศ์ครับมาชัยวงศ์แล้วก็บอกว่า ทันนี่ยิงเข้ารับ 1,000 บาทจากดอนผักโซ่
เฮ้ย
เอาละอาชีในทันมาแล้ว
เฮ้ยโก้
โลฮิโย
โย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  เอาละครับเป็นด้านผู้เล่นหมายเลข17ของสโมสร PJV X Emotion
อย่างทางด้านของวีรพงษ์
ชัย
วง
เอาละครับยังไงครับจังหวะนี้ครับโยกโยกแล้วก็ยกงานมาสุขพันธ์
เฮ้ย
ยังเยอะ
ท่านรองไพรัตน์ด้วย
นี่แหละครับพัฒนามอเตอร์
แล้วก็
โอ้โห
ดีมันยังทันอย่างทางด้านของเติมตลอดปอดวิเศษ
อย่างทางด้าน
เฮ้ย
รัฐกรมาที่ทันแล้วก็ทันแล้วก็ทันแล้วก็ทันนี่ยกมาจังหวะนี้ยังไงเก็บได้ชิบหายแล้วก็ยังเยอะ
MD
เอาละครับออกมาที่อนุรักษ์แล้วก็
เลือก
go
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 ฮิมเร go
ฮีมาลากา
ฮิมเร go
ฮีมาลากา
ฮิมเร go go go
ฮีมาลากากากา
มาละเว้ย
มาละวะ
เอามาละเว้ย
เอามาละวะ
MMD City แรกแตกแล้วจ้า
เอาแล้วก็เท่ากับว่าตอนนี้ครับกลับมาตามหลังเพียงแค่ ตุ้งเดียว
เอาละครับนี่ครับเอาละใบเหลือง
แล้ว เร็ว
เลือก
ฮะแท่แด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 ่ เอาปอถึงปอปอถึงปอ
ปอถึงปอถึงปอถึงปอ
ฮะแท่แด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 ่
ปอถึงปอปอถึงปอปอถึงปอถึงปอถึงปอ 3
2
1
แล้วก็ เวลา
พี่น้องที่ดูอยู่ตอนนี้
อันติยพรชัย
พ่อแม่พี่น้องพร้อมกัน
ทั้งหมด
นิ่ง
สประตูจากสมุทรสาคร
อย่างทางด้านประวิตร
สินโส ว้า
ไป
โอ้โห
ย
โอ้โห
เย้ย
เย้ โอ้โห วีรพงษ์ชัยวงศ์
คู่หมายเลข 12
อดีตจากสมุทรสาครครับสถาบัน เฮ้ย เฮ้ย
เกมโมชั่น
พี่น้อง
ส่งบุรตูหมายเลข 26
พี่น้อง
พี่น้อง
พงพันธ์ติยพรชัย
ถ้ายิงเข้า
จากขวาเงินแสน
แล้วก็
เย้ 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 เย้
จะดีกว่ากัน พร้อมแล้ว
ชม
อ้าว
แล้วก็
จบ เกม คดี
พลิก
ตาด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 าโอ้ย
มันสุด
และพวกเขาครับ MMD City สามารถเอาถ้วยรางวัลเกียรติยศอยู่ที่จังหวัดระนองได้สำเร็จครับพี่น้อง
และเขาคือเงินแสนของเมืองระนอง MMD City
โอ้โหเอาละครับอย่าเพิ่งกลับอย่าเพิ่งกลับ ไม่เอาตังกลับไปด้วยหรอ เอาละครับ เงิน
ที่เทิร์นโปทีมชาติตัวลีก็มาเทิร์นโปบอลไทยเดินสายก็ต้องเทิร์นโปทีมงานคุณภาพก็ต้องเทิร์นโป เตรียมทีมมาโชว์กันที่เทิร์นโปไล่เวโชว์สกิลกันที่เทิร์นโปโชว์สเต็ปบราซิลอยู่ที่เทิร์นโปแม้ว่าเหนือใต้ออกตกเข้ามาเทิร์นโปเตรียมทีมมาโชว์กันที่เทิร์นโปไล่เวโชว์สกิลกันที่เทิร์นโปโชว์สเต็ปบราซิลอยู่ที่เทิร์นโปแม้ว่าเหนือใต้ออกตกเข้ามาเทิร์นโปเงินแสนเงินล้านอยู่ที่เทิร์นโปทีมชาติตัวลีก็มาเทิร์นโปบอลไทยเดินสายก็ต้องเทิร์นโปทีมงานคุณภาพก็ต้องเทิร์นโปเงินแสนเงินล้านอยู่ที่เทิร์นโปทีมชาติตัวลีก็มาเทิร์นโปบอลไทยเดินสายก็ต้องเทิร์นโปทีมงานคุณภาพก็ต้องเทิร์นโป